เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของชาวต่างชาติคนหนึ่งที่สัก Tattoo รูปรูปหนึ่ง แล้วเกิดแผลเน่าขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และรูปรูปนั้นคือรูปอะไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามให้บุญรวย ชาแนลด้วยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อ10กว่าปีที่แล้วบุญรวยได้เคยทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงพยาบาลนั้นมีคนไข้ชาวต่างชาติมารักษาตัวเป็นจำนวนมาก ตัวบุญรวยเองเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในตำแหน่ง Unit Officer ของห้องเตรียมก่อนและหลังผ่าตัด มีหน้าที่เตรียมไฟล์ฟิล์มให้หมอ เพื่อให้คุณหมอเช็คประวัติการรักษาก่อนทำการผ่าตัด และรวมไปถึงหน้าที่ทำสถิติสั่งข้าวเทฉี่ห่มผ้าให้คนไข้ช่วยพยาบาลสั่งของช่วยหมอเปิดคอมซัมปีซัมปอยเท่าที่ Unit Officer หุ่นบางร่างน้อยจะช่วยทำได้ โดยการเตรียมประวัติการรักษาจะต้องทำการคีย์ขอไฟล์แฟ้มประวัติคนไข้ในคอมพิวเตอร์ ส่งขอไปที่เวชระเบียน แล้วเวชระเบียนก็จะขนแฟ้มประวัติใส่รถเข็นมาให้ บุญรวยก็มีหน้าที่เช็คตารางผ่าตัด และเตรียมไฟล์ฟิล์มให้พร้อมตามตาราง ดูเหมือนจะหลายงานนะคะ แต่รายได้นั้นเบี้ยน้อย หอยน้อยนะคะ อยู่มาวันหนึ่ง มีพี่พยาบาลในแผนกเดียวกับบุญรวยที่กำลังเตรียมประวัติการรักษาให้หมอ ซึ่งประวัติการรักษานั้นเป็นของคนไข้ชาวต่างชาติที่เป็นผู้ชายท่านหนึ่ง ในประวัติการรักษามีรูปที่เป็นรูปภาพของแผลที่ทำการรักษา รูปที่เห็นเป็นรูปจากกล้องโพลารอยด์ที่มีสีสันชัดเจนมาก ติดอยู่ในแฟ้มประวัติการรักษาของคนไข้คนนั้น ในวันนั้นพี่พยาบาลเรียกบุญรวยไปหาเขาใกล้ๆแล้วพูดว่า บุญรวยบุญรวย มานี่มานี่ พี่จะให้ดูอะไรบางอย่าง บุญรวยพยายามจะดัดเสียงให้เหมือนพี่พยาบาลคนนั้น เพราะพี่พยาบาลคนนั้นเป็นพยาบาลผู้ใจดีมีเมตตาจิตและรูปโฉมอันงดงาม พี่พยาบาลคนนั้นก็เริ่มเปิดดูรูปในแฟ้มประวัติให้ดูทีละรูปทีละรูป รูปแรกที่เห็นคือรูปก่อนการรักษาเป็นรูปเท้าของคนไข้ที่สัก Tattoo ที่เท้า แล้วแผลนั้นมีเพียงหนึ่งจุดเล็กๆที่อักเสบและเน่าเล็กน้อย ด้วยความที่บุญรวยอยู่ห้องผ่าตัด ก็เห็นว่าแผลแค่นี้เองไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นเลย ขาคนไข้ที่ขาดแล้วก็ยังเคยหอบขากัดขาดมาให้ญาติคนไข้เลย พี่พยาบาลเห็นหน้าบุญรวยทำสีหน้าเฉยๆไม่ได้ตื่นเต้นอะไร พี่พยาบาลก็พูดต่อไปอีกว่า อย่าเพิ่งสิจ้าบุญรวย ยังมีพีคกว่านี้อีกอยู่นะ พี่พยาบาลคนนั้น ก็เปิดให้ดูรูปต่อๆไป ปรากฏว่ารูป Tattoo จากที่เริ่มเน่าทีละน้อย กลายเป็นเน่ามากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น โดยที่รูปถ่ายเป็นวันที่ห่างกันเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ส่วนคุณหมอเองก็สั่งให้คนไข้แอดมิดนอนโรงพยาบาลเพื่อเตรียมผ่าตัดวางยาสลบเพื่อที่จะทำ procedure หรือการผ่าตัดที่เรียกว่า debridement ซึ่งหมายถึงการเล็มแผลการตัดเล็มเนื้อตายของบาดแผล การตัดเนื้อที่ตายออก การผ่าตัดนำเนื้อตายและสิ่งแปลกปลอมออก ต้องขออภัยที่ผู้พากย์มีความกระแดะนะคะ อ่ะ ต่อนะคะ คนไข้คนนี้มาทำ debridement ทุกวัน และอีกหลายๆวัน แทบจะวันเว้นวัน หมอก็ทำ debridement แล้วก็นัดทำอีกเป็นจำนวนหลายๆครั้ง และทุกๆครั้งที่มีการรักษา ก็จะมีการถ่ายรูปและเก็บไว้ในแฟ้มประวัติ การทำ debridement ในครั้งนั้นนะคะ เท้าคนไข้เหลือและเห็นแต่กระดูก ขูดจน Tattoo รูปนั้นไม่มีรูปนั้นหลงเหลืออยู่เลย ท่านผู้ฟังที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ก็คงคิดว่าก็แค่ Tattoo ใช่ก็แค่ Tattoo คนไข้ชาวต่างชาติคนนั้นสัก Tattoo เต็มแขนเต็มขาไปหมด แต่ Tattoo นั้นเน่าอยู่ที่แค่ภาพเดียวที่บุญรวยอยากจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ รูปที่สักนั้นเป็นรูปพระพุทธรูปค่ะ นี่คือสิ่งที่บุญรวยยังจำเรื่องราวนั้นได้มาจนถึงทุกวันนี้ และยังคงติดอยู่ในหัวใจเสมอมา รอยสักที่ชาวต่างชาติคนนั้นสักมีตั้งหลายรูป เต็มตัวเต็มแขนเต็มขาไปหมด มีเหรอที่เขาจะไม่รู้วิธีการรักษาแผลที่เกิดจากการสักของเขา ที่อื่นไม่เน่า แต่เน่าอยู่ที่เดียว และเน่าอยู่ภาพเดียว รูปที่เน่าก็คือรูปพระพุทธรูป ที่อยู่ที่เท้าของคนไข้ ซึ่งคุณหมอก็ได้ทำการสั่งให้ดมยาสลบเพื่อทำการผ่าตัดขูดเนื้อเน่าเนื้อตายนั้นออกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเห็นถึงแต่กระดูก ขูดจนไม่มีรูปพระพุทธรูปนั้นหลงเหลืออยู่อีกเลย เนื้อที่เน่าก็จึงจะเริ่มหยุดเน่า เรื่องที่เล่ามาข้างต้นเป็นความอัศจรรย์ใจส่วนตัวของบุญรวยที่อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกัน ซึ่งเป็นภาพที่บุญรวยเองได้เห็นกับตา ผ่านรูปภาพ ผ่านคนจริงๆ โดยที่พี่พยาบาลอีกคนหนึ่งก็ได้เคยถามคนไข้ชาวต่างชาติคนนั้นว่าคุณรู้ไหม พระพุทธเจ้าในศาสนาของฉันศักดิ์สิทธิ์นะ คุณไม่ควรสักพระพุทธรูปในที่ต่ำเช่นเท้าของคุณ เขาก็ตอบกลับมาว่าเขาไม่รู้ เขาแค่มีความเชื่อว่าเขาให้ความสำคัญกับเท้า เพราะเท้าพาเขาไปทุกที่ และพี่พยาบาลก็เลยตอบไปว่า คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าพระพุทธเจ้าของศาสนาเรานั้นศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ตอบมาว่าเข้าใจแล้ว เข้าใจเป็นอย่างดีแล้ว แต่เขาก็เสียใจมาก ทำไมบุญรวยถึงได้มาเล่าเรื่องเรื่องนี้ จริงๆแล้วก็เพราะว่ารุ่นบุญรวยมีข้อสังเกตอยู่ 3-4 อย่างนะคะ อันได้แก่ 1. บุญรวยคิดว่าเรื่องนี้มันแปลก 2. ทำไม Tattoo ที่เต็มแขนเต็มขาคนไข้ รูปอื่นไม่เน่าแต่เน่าแค่ที่เท้าของคนไข้ 3. จริงอยู่ว่าเท้าอาจจะไปเหยียบอะไรที่สกปรกแล้วติดเชื้อเองหรือเปล่าทำไมจะเน่าไม่ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าคนไข้คนนี้เคยสัก รูปต่างๆ แล้วทำไมรูปอื่นไม่เน่า ทั้งที่การดูแลรักษาแผลที่สัก Tattoo ก็คงจะคล้ายๆกันนั่นแหละ 4. แล้วทำไมต้องเน่าเฉพาะรูปที่เป็นพระพุทธรูปเท่านั้น จนต้องคว้านเนื้อที่เน่าออกมาจนเหลือแต่กระดูกล่ะ โดยสรุปก็คือบุญรวยเห็นว่าเรื่องนี้มันแปลกแหละค่ะ และมันเป็นเรื่องที่น่าเอามาคิดและน่าตั้งคำถาม ถึงแม้ว่าในอินเทอร์เน็ตเห็นอยู่มากมายที่มีชาวต่างชาติเอารูปพระพุทธรูปพระพุทธองค์ มาสักตามตัวตามแขนตามขาเขาก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร คุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าเบื้องหลังชีวิตเขาที่เขาสักไปแล้วน่ะ เขาจะได้รับผลอะไรบ้าง นี่คือหนึ่งของผลที่บุญรวยได้เห็นก็เท่านั้นเอง และประกอบกับว่าคลิปที่บุญรวยจะทำต่อจากนี้ไปอีกนะคะ ก็ยังจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธรูป พระเครื่อง ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ที่บุญรวยเคารพศรัทธา เป็นเรื่องที่คล้ายๆกับเรื่องนี้ด้วย ถ้าผู้ฟังผู้ชมท่านใดสนใจก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ดูคลิปต่อๆไปที่บุญรวย Channel กำลังจะเริ่มทยอยลงคลิป และยังมีอีกหลายเรื่องราวที่บุญรวย Channel อยากจะให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปอีก ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงวินาทีนี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสำเร็จในเส้นทางที่ถูกต้องดีงามกันทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้บุญรวย Channel ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ <gasps>